ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JBTopup ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคุณต้องเล่น Obby แบบแขนขาไม่มีแรง ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Obby But You're A RAGDOLL ซึ่งเจ้า Ragdoll ที่ว่านี้นั่นหมายถึงตุ๊กตาผ้านะครับ ถ้าเกิดเราจะบอกว่าเคยเล่นไหมนะ ผมว่าอาจจะมีแค่บางส่วนนะครับที่เคยเล่นตุ๊กตาผ้าในวัยเด็กนะอาทิเช่นผมเนี่ยส่วนตัวผมในวัยเด็กก็เล่นไหมตุ๊กตาผ้า คือตุ๊กตาผ้าเนี่ยผมว่าทุกคนก็น่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วถูกไหมในวัยเด็กอ่ะมันจะต้องมีตุ๊กตาเน่าๆของเราสักตัวหนึ่ง ผมคิดว่าเจ้าตัวนั้นก็น่าจะเรียกว่าตุ๊กตาผ้าเหมือนกันครับ และก็อย่างที่เรารู้ครับว่าตุ๊กตาผ้าของเราเนี่ยมันไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย คือเราสามารถที่จะโยนมันไปยังไงก็ได้ หรือจะขยับมันยังไงก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วตุ๊กตาผ้าของเราแขนขาจะไม่มีแรงครับ และนั่นก็คือคอนเซปต์ของเจ้า map นี้ท่านผู้ชมฮะเราจะเล่น Obby แบบแขนขาไม่มีแรง <laughs> คือเราจะสามารถควบคุมตัวเองได้โดยการเดินหน้าถอยหลัง แต่ว่าเป็นการเดินหน้าถอยหลังด้วยการเอาหลังเนี่ยชนกับพื้นแล้วก็ลากไปแบบนี้นะ และก็สามารถที่จะกระโดดได้ ซึ่งนี่แหละฮะ นี่คือการกระโดดแบบ Ragdoll หรือว่าตุ๊กตาผ้านั่นเอง และมาที่จุดเริ่มต้นครับ โอ้โห มาถึงก็เจออุปกรณ์เทพทรูเลย อันนี้หาง rainbow ผมว่าอันนี้น่าจะเอาไว้ตกแต่งนะ Gravity Balloon อันนี้ผมว่าน่าจะขี้โกงนะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Robux บี Big Protein เหรอ ซื้อแล้วได้อะไรอ่ะ สามสิบห้า Robux เอง โอเค ผมจะเล่นแบบสายฟรีก่อนนะครับ เอาละมาลองกันดูฮะว่าเจ้า map นี้ไม่ยากอย่างที่ผมคิดถูกไหมคือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นเซียน obby ของ Roblox เลยก็ว่าได้นะ ส่วนเจ้าตรงนี้สีเขียวๆก็คือ checkpoint นะครับ อ่า เราสามารถที่จะ checkpoint แบบนี้ได้ เมื่อเราตกไปนะฮะ มันก็จะกลับมาที่จุด checkpoint แบบนี้ ผมจะพยายามตกให้น้อยที่สุดนะ และโอ้ ว้าวมันค่อนข้างที่จะควบคุมลำบากอยู่นะ และโอ้ สีขาวๆที่เป็นออร่าเรืองแสงตรงนี้คือคุณโดนไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณโดนเนี่ยจะต้องเริ่มใหม่ และผมจะไม่โดนแบบนี้ยังไงล่ะ <laughs> ด่านแรกๆเนี่ยยังง่ายครับ สังเกตดูว่าจะมีหลอดเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้เนี่ยผมมาที่ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าด่านที่ แปด นั่นเอง เพราะว่าเจ้า map นี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ด่าน ด่านนี้ง่ายฮะ โอเค ผ่านเรียบร้อยและเดี๋ยวก่อนนะ ด่านนี้เป็นบันไดเหรอ ผมต้องปีนบันไดแบบตุ๊กตาผ้า เอาละมาลองดูกัน โอ้ยง่าย ง่ายกว่าที่ผมคิดเยอะเลย เอาละโอ้ได้ฮะ easy ส่วนตรงนี้ parkour แบบ pattern Easy ระวังหล่นไปที่ตรงกลางเหรอ ถามจริง ใครจะหล่น <laughs> แต่ผมชอบมากเลยอะเบนนี่มันดูไม่มีเรี่ยวแรงแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ลืมเช็คอิน โอ้โห ข้ามเช็คอินไปเฉยเลย ขอ checkpoint ก่อน โอ้โห ด่านง่ายๆ ดันหล่นไปเฉยเลย เอาละไปกันต่อ ด่านนี้ก็ง่ายฮะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่สามารถควบคุมตัวเองนะครับ แต่ไม่รู้สิท่านผู้ชมฮะจิตวิญญาณของนัก obby มันเร่าร้อนเหลือเกินนะตอนนี้ ดูสิ ผมแทบที่จะสามารถ speedrun ได้เลยนะ โอเค ตรงนี้ผมจะไปแบบ beyond เลยแล้วกันนะ นี่ นี่ <laughs> โอเค เลยป้ายไปนิดหนึ่งขออีกรอบหนึ่งฮะ ไม่ ขออีกรอบหนึ่งผมจะไปแบบนี้ อ่า ไปธรรมดาโลกไม่จำฮะ และตรงนี้เดี๋ยวนะ ผมไม่เจอ obby แบบนี้มานานแล้วนะครับ ก็คือ obby เป็น pattern แบบนี้ โอเค กระโดด easy มาสิเพื่อน เอ้า what <laughs> เดี๋ยวทำไมเพื่อนหล่นลงไปอะทำไมเพื่อนเราหล่นไป แต่ผมสนใจเจ้าบีบิ๊กโปรตีนมากเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ผมจะลองซื้อดูนะท่านผู้ชมฮะ ราคา สามสิบห้า Robux ซึ่งมันไม่แพงเลยครับ และก็แน่นอนถ้าเกิดคุณอยากจะเติม Robux ราคาถูกแถมยังส่งไวทันใจภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะ search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ทางร้านมีบริการเติม Robux ที่ผมนั้นเติมประจำอยู่แล้ว อย่าลืมที่จะแวะไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ในคลิปนี้ผมเติมมา สองพันสองร้อย Robux ราคา หกร้อย บาท กะว่าจะมาเทพทูเจ้าแมปนี้ แต่รู้สึกว่า game pass ราคาถูกจังเลยนะ ซื้อมาเรียบร้อยกดกินเข้าไปมับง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 ับจะเป็นไงอะ โห ผมตัวใหญ่ขึ้น แล้วถ้าเกิดผมกินอีกอะอย่าบอกนะว่าผมจะตัวใหญ่ขึ้นอีก <laughs> เดี๋ยวนะ แต่ถ้าเกิดผมตัวใหญ่แบบนี้มันจะดีหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่ามันจะเล่นลำบากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ เฮ้ยนี่เดี๋ยวตอนนี้ผมตัวใหญ่หรือผมตัวเล็กเนี่ย เออโอเค ไปครับ โอ้ยเดี๋ยว การที่ผมตัวใหญ่นะมันเล่นยากขึ้นกว่าเดิมอะบอกเลยครับว่าโปรตีนทำให้ตัวใหญ่เนี่ยไม่ดีเลยท่านผู้ชมฮะ เออถ้าเกิดผมลอง reset ตัวเองแบบนี้ กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม โอโอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอ้โล่งอกโล่งใจ นึกว่าจะต้องเริ่มต้นใหม่แบบนั้นไม่ไหวนะ โอเคครับ ถ้ามี reset แบบนี้ก็สบาย ไปต่อครับ ด่านที่ ยี่สิบเจ็ด ถามจริง ง่ายเกินไปไหม และตรงนี้คืออะไร กระโดดให้ลงให้ลงตรงนี้เหรอ อ๋อ กระโดดให้ลงตรงกลาง วิ่งมาจากตรงนี้แล้วก็กระโดด easy อ่ะเฮ้ยด่านนี้ผมชอบนะ น่าจะสามารถใช้เทคนิคที่ผมเคยแจกไปได้ ถ้าเกิดทะลุแสดงว่าไปไม่ได้ อันนี้ก็ทะลุ ส่วนอันนี้ อันนี้ไม่ทะลุสีเขียวไปได้ครับ <laughs> เทคนิคสุดขี้โกงยังใช้ได้อยู่ครับ อันนี้สีเขียวทะลุ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินไม่ทะลุครับ เอาล่ะ easy <laughs> checkpoint โอ้ ด่านนี้มีแอบยากนะเนี่ย โอเค โอเค มารอบนี้ขอแก้มือครับ น่าจะผ่านละ yeah easy และตรงนี้ไปยังไงอะถ้าเกิดผมมาจากตรงนี้แล้วก็กระโดดไปเลย โอ้ไม่ได้เหรอ เฮ้ย มันมันเกือบจะได้นะ ผมอาจจะใช้เทคนิคสุดพิเศษนะครับ คือเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้นานมากท่านผู้ชมฮะเขาพยายามที่จะเซาะล่องตรงนี้มานะครับเพื่อที่จะผ่านให้ได้ผมเห็นเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเล่นด่านนี้ประมาณห้านาทีแล้วนะครับยังไม่ผ่านเลย easy ครับอย่างที่บอกว่าผมคือเทพแห่ง parkour และโอ้นิดเดียวไม่น่าหยุดเลยอย่างที่ผมบอกโอ้และเดี๋ยวก่อนนะด่านนี้มีความยากตรงที่บันไดครับขอเรียกว่าบันไดแล้วกันนะที่เรากระโดดไปฮะมันจะจางหายไปซึ่งผมจะไปแบบรัวๆแบบนี้เลยและ บูมเลยป้ายครับ <laughs> ย่า easy เรียบร้อยครับไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะย่าและตรงนี้ครับโดนเรืองแสงไม่ได้ถ้าเกิดเราโดนเรืองแสงเนี่ยตัวเรามันจะเด้งนะก็ไม่ยากครับ โอเค อันนี้คือใจเย็นขั้นสุดเลยและอันนี้ครับผมว่าไปตรงๆดีที่สุดนะ <laughs> มันจะเด้งทำไมเนี่ยโอเคเด้งแบบนี้ก็ได้นะโอ้มาไปต่อได้ครับโอเค แหมก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะ What เดี๋ยวมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นอะ กระโดด What เดี๋ยวมันมีอะไรอะกระโดดฮึบ ฮะ เดี๋ยวนะด่านนี้ผ่านยังไงอะถ้าผมตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ผ่านได้แน่ๆครับตัวใหญ่อุ้ยตัวใหญ่ไม่พอ <laughs> ตัวใหญ่ไม่พอเหรอผ่านไหมผ่านไหม <laughs> BennySz ผ่านเถอะ no ขออีกรอบหนึ่งขอแก้มืออีกรอบหนึ่งBennySz มันตัวใหญ่เกินไปอ่ะจะไปได้ไหมเนี่ยรอบนี้อ๋อติดสร้อยคอให้ตายเถอะเอาล่ะกลับมาเป็นตัวเล็กครับแล้วก็บูม มันผ่านยังไงนะ skip stage ฟรีหรือไม่ ยี่สิบห้า Robux เอาล่ะผมยอมเสีย ยี่สิบห้า Robux นะครับเพราะว่าด่านนี้เนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันต้องผ่านยังไงใครรู้ว่ามันต้องผ่านยังไงเนี่ยรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะผมก็อยากจะรู้ว่าไอ้ด่านนี้มันผ่านยังไงอ่ะผมลองไปขำๆดีไหม ไม่ได้อ่ะเอาล่ะไม่เสียเวลาแล้วกันไปต่อ <laughs> เราใช้ Robux แก้ปัญหาครับโอ้ด่านนี้ไม่ใช่วงล้อนี่ก็ผ่านได้ปกติแต่ต้องระมัดระวังแบบนี้และตรงนี้ฮะวงล้อของแท้และและโอ้ระวังระวังฮู้ฮู้ฮู้เดี๋ยวมันหมุนตลอดเวลาและมันมีโอกาสที่จะทำให้ผมนั้นหล่นแต่ผมดันไม่หล่นครับและผ่านมาอย่างฉีดเฉียวฉีดเฉียวฉิวเฉียดเออโอเคนี้ speed เขาบอกว่าต้องการความเร็วขนาดนั้นเลยเหรอถ้าไปตรงๆต้องการด้วยไหม เฮ้มาตรงๆก็ได้นี่นาแต่จะว่าไปแล้วนะครับ Gravity Balloon มันคืออะไรอ่ะผมอยากจะลองซื้อมากเลยนะมันอาจจะขี้โกงก็ได้นะครับแต่ผมขอลองแล้วกันนะเผื่อมีท่านผู้ชมสงสัยว่าเจ้า Gravity Balloon มัน โอ พี หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ซื้อมาลองให้เลยแล้วกันนะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า Robux ก็ถือว่าไม่แพงอ๋อมันสามารถที่จะทำให้เรานั้นกระโดดได้สูงขึ้นครับโอเคกระโดดมาตรงนี้และตรงนี้ easy แล้วเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรอะไปตามล่องเหรอโอเคไม่น่ายากครับไม่น่ายากก็ ไม่น่ายากก็ไม่ใช่แล้ว อืม เอ้ย นิดเดียวเองโหผมว่า obby เจ้า map นี้มันแอบยากอยู่นะ ไปต่อเลยครับ นี่เน้น speed ครับ map นี้เล่นช้าไม่ได้ ถ้าเกิดเล่นช้าเนี่ยคุณตกแน่นอน นี่ต้องไปแบบไวๆแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวสาธิตให้ดูอีกรอบหนึ่งมาฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเจ้าบันไดมัน spawn ขึ้นไม่ทันอ่ะโอเคผมจะลองใช้เจ้าบอลลูนไปด้วยดีไหมบอลลูน <laughs> ผมรู้สึกว่าการใช้เจ้าบอลลูนจะเล่นยากขึ้นกว่าเดิมนะ ชุบโอ้ Jesus กังฟูโอ้ผมผ่านมาแล้วฮะผ่านด้วยเจ้าบอลลูนมาเอาล่ะแล้วก็ด่านนี้ต่ออืมด่านนี้มีเลเซอร์ต้องระวัง <laughs> ไม่ทันขาดคำฮะโอ้โหให้ตายเถอะนี่เพิ่งจะด่านที่สี่สิบเก้านะครับเพิ่งจะมาได้ครึ่งทางแล้ว โอ้ obby เจ้า map นี้ทำให้ฉันหัวร้อนได้พอสมควรเลยนะเนี่ยผมยอมรับแล้วฮะว่าเจ้า obby map นี้มันยากจริงและนี่คือนี่คือโอ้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 วี เอ้าผ่านเฉยเฮ้ยตรงนี้โอเคผมลองเล่นแบบสายฟรีดู ชุบฮัน อืมโอเค แล้วก็ตรงนี้ครับไม่ยาก โอเคผ่านเรียบร้อยอ่าแล้วตรงนี้มีระเบิดก็ไม่ยากฮะ โบคือระเบิดระเบิดอะไรคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าระเบิดเนี่ยกว่ามันจะระเบิดเนี่ยใช้เวลานานนะปึ๊บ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  อืมเจ้าแมปนี้มันทำให้ผมหัวร้อนอยู่พอสมควรนะเนี่ยโอเคมา มา และมามาแย่โบโอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวแล้วนี่ด่านอะไรเนี่ยโอเคลองเล่นแบบสายฟรี ลองเล่นแบบสายฟรีดูครับ yeah easy bro อู้รอบเดียวผ่านครับเหลือจะเชื่อและตรงนี้ถ้าเกิดหล่นล่องลงไปก็คือไม่ได้ถูกไหมก็คือจะต้องไปแบบนี้ แบบสายฟรีนะครับย้ำอีกครั้งว่าสายฟรีนะผมจะผ่านหนึ่งร้อยด่านให้ได้เลยในคลิปนี้มาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่าโอ้โหเจ้าด่านนี้เอาละขออนุญาตใช้เจ้าบอลลูนนะครับและบอลลูนจะพาผมผ่านหรือไม่ Yeah boy บอลลูนพาผ่านได้ครับและตรงนี้โอ้โหขอเรียกว่ากังหันมรณะเลยก็ว่าได้ส่วนด่านนี้ด่านนี้ก็ไปตาม pattern ครับระวังเลเซอร์สีชมพูตรงกลางอ่าไม่ยากไม่ยากไม่ยากอันนี้จะลองเล่นแบบ สายฟรีดูนะ <laughs> ขอร้องล่ะให้เล่นแบบสายฟรีเถอะนะไม่อยากจะขี้โกงพื้นมันจะลื่นไปไหนเนี่ย <laughs> กระโดดขึ้น pattern มากระโดด pattern แล้วก็หล่นครับเอาล่ะผมจะขอใช้เจ้าลูกโป่งเป็นเรื่องปกติแล้วกันนะเพราะว่า <laughs> ขี้เกียจจะเล่นแบบสายฟรีแล้วนะครับมันแบบทำให้ผมค่อนข้างที่จะหงุดหงิดพอสมควรเลยดูเหมือนว่าการที่ผมนั้นมีลูกโป่งจะทำให้ชีวิตผมนั้นง่ายขึ้นเยอะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมมาที่ด่านเจ็ดสิบสามแบบไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับ speedrun ระดับ ultimate และตรงนี้ต้องไปยังไงเนี่ยอ๋อต้องไปตามร่องเหรอต้องไปตามร่องโอ้ เพิ่งเคยเจอ obby แบบนี้ไปตรงนี้โอ้ไปมั่วๆเลยฮะจังหวะนี้มั่วๆมั่วๆแล้วจะผ่านหรือไม่เออเอออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่านนี้มันเหมือนแอบสุ่มๆอยู่นะฮะ ผ่านแบบสายฟรีภูมิใจสุดๆ และด่านนี้ไปแบบไวๆเลยแล้วกัน ชุบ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  checkpoint <laughs> ด่านที่ เจ็ดสิบหก ครับ ไปกันต่อด้วยลูกโป่ง เดอะแบกบอกเลย <laughs> ถ้าไม่มีลูกโป่งนะครับ ผมยังมาไม่ถึงจุดนี้ท่านผู้ชมฮะ Yeah easy boy <laughs> มาครับ ผมจะใช้ลูกโป่งอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ชอบใจอ่ะมันมันง่ายขึ้นเยอะ กระโดดชุบชุบชุบหยุดหยุดหยุดโอเค checkpoint เล่นแบบสายฟรีนะครับเก่งจริงๆเลยเฮ้ยชุบ โอ้ มันยากนะท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นผมจะก้าวข้ามความยากตรงนี้ไปด้วยการใช้ลูกโป่ง <laughs> โอเค มันมันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นขนาดนั้น แต่มันก็ง่ายขึ้นเยอะกับการใช้ลูกโป่งเนี่ย ผมชอบมากๆ Yeah boy easy <laughs> เอาล่ะ ไปด่านถัดไปกัน โอ้โหโหโหเดี๋ยว มาไวมากครับ เพราะว่ามีลูกโป่ง <laughs> เพราะฉะนั้นฮะผมสนับสนุนให้ซื้อลูกโป่งมากๆครับ มันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ด่านนี้มีก้อนหินหล่นลงมาฮะ แต่ก็เท่านั้นครับ easy <laughs> ไปครับน้องลูกโป่ง โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Robux คุ้มเกินคุ้มนะผมบอกเลย และตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เราต้องออกไปตรงนู้นเหรอ มีย้อนได้ไหมผมจะไปอีกที่หนึ่งอ่ะชึบโอเค ผมต้องรอรูออกมา เฮ้ย ไอ้ไม่โดน แล้วถ้าเกิดผมกระโดดแบบนี้อ่ะ ถึงไหม <laughs> ลูกโป่ง นายแจ๋วมากลูกโป่ง โอเคฮะ มาที่ด่าน แปดสิบเก้า แล้ว ยังใช้คำเดิมว่า easy อยู่ <laughs> ยัง easy อยู่นะ โอเค ผ่าน yeah easy โอ้ เดี๋ยวนะด่านนี้มันห่างจังเลยอะห่างแบบนี้ก็ต้องลูกโป่งสิครับ รออะไร ชึบชึบชึบอืมนิดเดียวฮะ ผมต้องใช้คำว่าโชคนิดหนึ่งนะ ต้องใช้โชคเข้ามาช่วย ไม่ต้องใช้เทคนิค นี่แหละครับใช้โชค <laughs> ภาษาบ้านๆคือเล่นมั่วๆนะ ด่านที่ เก้าสิบสาม อันนี้เป็นลูกวงกลม ผมว่าสายฟรีเล่นได้นะอันนี้ แต่ผมขอ speedrun นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป และตรงนี้ผ่านแบบสบาย สบายสบาย แหมนิดเดียวเอง ขอเถอะ โอ้โห โอ้ด่านที่ เก้าสิบห้า ครับ อีกนิดเดียวผมจะถึงเส้นชัยแล้วท่านผู้ชมฮะ ในคลิปนี้ผมจะต้องถึงด่านที่ หนึ่งร้อย ครับ เหมือนเดิมท่านผู้ชมฮะ อย่าใช้เทคนิคครับ ให้ใช้โชคช่วย พร้อมกับลูกโป่ง มา ผมจะลองดู ผมจะลองดูนะ ไปกับลูกโป่ง <laughs> ไม่ work ครับรอบแรก โอเค ขออีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องใช้เทคนิคครับ ใช้โชคช่วยเอา แบบนี้ครับ บราโว บราโว <laughs> ผมชอบจังเลยนะ โอเค ไปต่อได้ครับ ด่านนี้เอาจริงยากนะ แต่ผมนั้นก็จะผ่านหรือไม่ โอ้โห แล้วพามาส่งที่เดิมเลย ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ด่านที่ เก้าสิบเก้า ฮะ หรือว่าด่านสุดท้ายนั่นเอง ด่านนี้ลองเล่นแบบสายฟรีดูไหมเฮ้ยชึบ ชึบ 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 <gasps> We are the winner ผมได้รับรางวัล stage ที่ หนึ่งร้อย หรือว่าด่านที่ หนึ่งร้อย นั่นเองท่านผู้ชมฮะ โย่ นี่คือความภาคภูมิใจระดับ Ultimate เลย เย้ นั่งแบบตุ๊กตาผ้าเลยนะครับ ตุ๊กตาผ้าต้องนั่งแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่กำลังหาแมป obby map parkour ที่เล่นยากๆนะครับ ลองมาเล่นดู ถ้าเกิดคุณเล่นแบบสายฟรีแล้วผ่านได้ภายใน สี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ย ผมยกให้คุณเลยฮะว่าคุณคือยอดนัก obby Roblox นะ เพราะว่านี่ผมเล่นแบบสายเทพทรูมานะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Robux เนี่ย บอกเลยว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควร แต่ในทางกลับกันครับก็สนุกมากๆฮะ ใครที่อยากจะลองเล่นลิงก์ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆ และก็เหมือนเดิมถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ see you next time.